สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายทั้งหลายครับ ตอนนี้อยู่กับส้มแบ้ Channel แล้วก็นุ่มนิ่มหวานใจส้มแบ้นะครับผม วันนี้ส้มแบ้พาออกมาสวนยางครับผมสวนยางของส้มแบ้นี่แหละ เมื่อวานนี้ฝนตกครับผมกลับจาก บ้านกกอกมาถึง บ้านตัวเองก็โอ้โหมาถึงคำตะกร้า ฝนตกแรงมาก พอเช้าครับผม ผมกับนุ่มนิ่มก็รีบออกมาสวนยางเลยดูว่ามันลมแรงมากๆเลยกลัวจะเป็นอะไรหรือเปล่า ต้นยางจะล้มไหม ไอ้เถียงนาน้อยเราจะเป็นยังไง ก็ออกมาดูก็เจอครับผมสภาพโอ้โหสภาพนะครับผมเถียงนาน้อยของส้มแบ้ครับไปไปดูว่าเป็นยังไงครับผม นี่แหละครับผม บรรยากาศอยู่ที่สวนยางนะครับผม ก็ตอนนี้นางเอกก็กำลังตรวจดู สภาพความเรียบร้อยอยู่ แต่ว่าเตา ทำอาหารเราก็ยังอยู่อยู่ยังครบอยู่ หม้อน้อยก็ยังแขวนอยู่ที่เดิมเป็นยังไงสภาพ เห็นแล้วตกใจเลยเป็นบ่ อยากให้ดูครับพี่น้องนี่ สังกะสีตรงนี้ตกลงมาเลยครับผม หลังคาก็โอ้โห สังกะสีหายไปแผ่นหนึ่งเลยครับผมเนี่ย โอ้โหสภาพครับผมสภาพเถียงนาน้อยของส้มแบ้ แล้วเราจะมากรีดยางยังไงครับผม แต่เราเปแขวนนอนยังอยู่ที่เดิม เพราะว่ามันยังอยู่ที่เสาอยู่ เออสภาพครับผมโอ้โห ลมแรงครับลมแรงมากๆเมื่อวานนี้ลมแรงมากๆเลย แต่ว่ายังดีครับที่ต้นยางไม่ล้ม ต้นยางไม่ล้มครับผม แต่ว่าหลังคาครับผมไปแล้วครับผม หลังคาส้มแบ้ไปเรียบร้อยเลยหนึ่งแผ่นนะครับผม รางน้ำที่ส้มแบ้ทำไว้ก็ ไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมน้ำไม่ลงไหเลย ไม่ลงโอ่งเลย มาดูว่าในโอ่งยังมีน้ำไหม ยังมีน้ำอยู่ แต่ว่าสงสัยว่าเมื่อคืนนี้ น้ำไม่ลงโอ่งแน่นอนเพราะว่าไอ้รางน้ำที่ผมทำนี้ ไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องได้ทำใหม่ต้องได้ซ่อมแล้วครับผม ต้องได้ทำเถียงใหม่แล้ว โอ้ย คือมาเพิ่มงานให้ค่อยเถอะน้อนี่ครับผม ขวดน้ำยางถุงกระสอบก็ปลิวไปพร้อมลมเลย เอาเก็บไว้นี่ก่อน ผมกระสอบปลิวเลย ขวดน้ำกรดก็ยังอยู่อยู่ ครับผมสภาพสังกะสีหายไปหนึ่งแผ่น โอ้ย เพิ่มงานในค่อยเถอะเนาะ เพิ่มงานในค่อยแท้นี่ครับผมสังกะสีไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วปลวกก็เยอะเยอะครับผมเถียงนาน้อยของส้มแบ้นี่ ก็ไม่ค่อยมีเวลามาช่วงนี้ก็ ไปทำธุระอย่างอื่นอยู่ นี่ครับผมหนุ่มนิ่มก็ไปกวาดใบยาง กลัว ไฟจะมาก็กวาด กันไว้ วันนั้นส้มแบ้ก็เอามากวาด โอ้มันต้องได้ ทำเถียงนาใหม่แล้วต้องไปหาช่างแล้วครับนี่ตอนนี้ ต้องเตรียมไว้เพราะว่าเราจะต้อง เริ่มกรีดยางแล้วเริ่มใกล้แล้วใกล้ฤดูการกรีดยางแล้ว ครับผมมาดู ปอกนี่ก็ น้ำเต็มเลยมีแต่ใบไม้ นะครับผมมีแต่ใบไม้ โอ้ นี่ครับผมสวนยางของส้มแบ้นี่แหละครับ แต่ว่าเถียงนานี่จะได้สงสัยจะได้ทำทำใหม่แล้ว จะได้ทำใหม่แล้วครับผม เพราะว่ามันพังแล้วปวกกัดกินไม้สงสัยต้องทำเป็นโครงเหล็กแล้วที่นี่ ทำโครงโครงเหล็ก สงสัยต้องได้เสียตังค์อีกแล้ว โอ้ยงานนี้ งานนี้งานใหญ่ นุ่มนิ่มจะไหวไหมต้องไปถาม ผู้จัดการใหญ่ค่อยสิ เป็นไง จะอนุมัติไหมจะทำเถียงนาใหม่นี่ มาเธอ ขอเบิกงบหน่อย โครงการจะทำเถียงนาใหม่ อนุมัติไหม
ก็จะได้ทำแล้วไม่มี
นะเจ้าว่ายังไงโครงการอนุมัติไหมมันจะหักเลยจะกว้านแห้งหลายหอยไม่ฟ้อยนะ ก็เสียวดามอยู่ก็สีดามอยู่ ต้องได้ทำใหม่เนาะ ต้องได้ทำใหม่มันจะหักไหม ต้องเอาลวดมามัดดามเออ แล้วก็มาทำเรื่องขอเบิกกับผู้จัดการนะครับผู้จัดการว่าไงครับผม
โอ้ตอนช่วงนี้เงินเขาห้าม
ถ้าไม่ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้นะผู้จัดการไม่มีที่อยู่นะ
ห้ามออกจากกระเป๋านะเงินช่วงนี้
เพราะว่าเงินโบนัสที่ได้จากชาเมื่อวานก็ได้สองร้อยเองก็ ส้มแม่ก็ได้ตะบินนะครับผมส่วนเงินเขาก็โอนเข้าบัญชีให้นุ่มนิ่มไป ส้มแม่ติดตัวอยู่ยี่สิบบาทครับผมก็ต้องทำอะไรต้องเบิกนะครับต้องเบิกนะ
หนูหนูเนี่ยเติมน้ำมันรถแล้วหมดแล้วค่ะ
เออสงสารส้มแม่มากๆเลยครับผมน่าสงสารสงสารให้ผมถือวันละยี่สิบบาท
ไม่ไม่ใช่
อาทิตย์ละยี่สิบบาทได้ผมถือนี่
วันนั้นให้ให้ไปสามพันส้มแม่ก็โอนข้ามฝั่งไปเลยนะคะ
ไม่เกี่ยวหรอกค่อยไป
โอนโอนไปให้เมียน้อยอะโอนเมียหลวงอะ
ไม่
<laughs> เมียน้อยอยู่นี่
เออ เอา เอาครับผม โอ้ สงสัยจะได้อยู่เถียงนาห้างหนึ่งแล้วพูดแบบนี้
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เราไปเก็บมาสิห้างค่อยเว้ย นี่ครับผมเราก็จะอยู่เถียงนาห้างเหมือนเดิมนี่แหละไม่อนุมัติ ก็ผมว่านะ ต้องได้ทำใหม่เรียบแน่นอน ต้องได้ทำใหม่ครับถ้าไม่ทำใหม่นี้ไม่ได้แน่นอน
เป็นที่สั่งอันนี้นะ
ต้องได้ทำใหม่ครับผมต้องได้ทำใหม่เพราะว่าถ้าไม่ทำใหม่นี้
ร้อนมาก
ไม่มีที่อยู่ แต่ว่าอยู่นี่ก็อากาศก็ ผมว่าก็ดีหน่อย มันอยู่ในร่ม
แต่ว่าบ้านบ้านลุงอะร้อน
อืม
สวนยางแต่ว่าร้อนแต่ของเรา
เอออยู่นี่เย็นดีเนาะเย็นเย็นอยู่ เพราะมันชุ่มอยู่มันดีมันชุ่มอยู่ฝนตกเมื่อวาน แต่ลมทำให้หลังคาเถียงนาเรามันปืดไป มันปลิวไป เออมันภาษาอีสานครับมันปืดไป มันปลิวไปแผ่นหนึ่ง ต้องได้ไปหาช่างแล้ว แต่ผมต้องทำใหม่ต้องทำใหม่ถ้าไม่ทำใหม่ก็ไม่มีที่อยู่แล้ว เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กมาบางทีมันมาด้วยมาช่วยหยอดน้ำกรดก็ จะมานอนอยู่ตรงเปลเนี่ย นอนอยู่ตรงเปลนี่รอ ส้มแบ้กับน้องนิ่มก็จะเดินกรีดยาง พอกรีดเสร็จ ก็ ทยอยมาหยอดน้ำกรดก็ให้ไอ้ตัวเล็กมาหยอดช่วยจะได้เสร็จไวๆโอ้นี่ครับผมก็เป็น บรรยากาศที่สวนยางของส้มแบ้นี่แหละ สภาพดูข้างหลังสังกะสีไปแล้วหนึ่งแผ่น
ปวกนี่กินทุกอย่างเลยขนาดเปรย์ยังกินเลย
อืมสังกะสี สังกะสีไปแล้วหนึ่งแผ่นครับผมโอ้ย
อ๋อนี่งู เขาเรียกอะไร
คาบงู
แสดงว่ามีงูด้วย
คาบเก่า นี่แหละครับนี่นี่คือ การพูดของนางเอก มือมองแล้วก็
ไฟต่ำ
ไม่จะเผาอย่างเดียวเลยโอ้ย
ปวกหลาย
เห็นเป็นยังไงเห็นแล้วท้อใจเอามือชี้หน่อยชี้ตรงจุดเนี่ยจะทำนี่นี่หันหน้ามาดิทำหน้าแบบตกใจตรงตรงนี้นี่ <laughs> โอ้นี่ครับผม ระวังมันขาดเด้อเธอเด้อ เออขยมหน่อยไม่ขาดเอาโอเค ก็ยังนอนอยู่มันนั่น ครับผมก็นี่แหละครับผมสถานการณ์ ที่เถียงนาน้อยของสมแบกก็จะประมาณนี้
เผานะเผาอย่างเดียวเลย
เผาเผาบ้าสิเผามันก็ไหม้หมดสวนนี่โอ้ นี่ครับผมเอาโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์กับลุงนิ่มก่อนนะครับเรื่องนี้จะมาเผากันแล้วเนาะ เดี๋ยวจะต้องไปหาช่างแล้วครับผมโอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมพามาดูสวนยางห้างๆของสมแบ เมื่อวานลมแรง ให้สังกะสีปลิวไปหนึ่งแผ่น
โอ้ย
โอเคครับผม คลิปนี้ขอลาทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ